คือเทคโนโลยีที่ เอามา ใช้ประกอบการเรียนรู้ คือเทคโนโลยีที่ใช้ในการสื่อสาร
ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ค่ะ เช่น วิทยุ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ค่ะ
ก็คือคงเป็นแบบสื่อ สื่อที่เราใช้ติดต่อสื่อสารกับคนอื่นอะค่ะในการแสดง คืออย่างพวกวิดีโออะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสื่อ IT อะไรพวกนี้ค่ะ
พวกเทคโนโลยีการติดต่อสื่อสาร การเรียนรู้ทางคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต พวกโน้ตบุ๊กต่างๆ
คือ เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือว่า IT อะไร
เกมแน่นอนเลยอะไอเซฟเนี่ย Special Point เนี่ย
อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไร
เทคโนโลยีที่ มีความผสมผสานเหมือนกับเทคโนโลยีที่ การสื่อสารเป็นสองทางครับ ทั้งผู้ผู้สื่อแล้วก็ผู้รับไป เป็นเทคโนโลยีที่แบบมีความครบถ้วนที่สามารถ ตอบสนองกับผู้บริโภคได้
คอมพิวเตอร์ ทีวี แอร์ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ อะไรอะ ไอรอนแมน
หัวกล้องแล้วเนี่ย คือเทคโนโลยีทั่วไปในชีวิตประจำวันเรา โทรศัพท์ โทรทัศน์ คอม โรงหนัง คนหล่อ เก๊กฮวย ข้าวผัดกะเพรา อร่อยจัง
คงเป็นพวก ข้อมูลอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับการสื่อสารทางไกล ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราสามารถใช้เทคโนโลยีทาง IT เนี่ยติดต่อสื่อสารหรือค้นคว้าหาข้อมูลได้ค่ะ
มันทำให้ โลกของเราอะเปลี่ยนแปลงไปในความรวดเร็ว
เรดาร์ในเครื่องบินค่ะแอลฟาแลคตาบูมินค่ะ
แอลฟาแลคตาบูมิน
มีอะไรอีกเทคโนโลยีสารสนเทศหมายถึงหนังโป๊ป่ะคะ
ใช่หนังโป๊ที่ไลฟ์แผ่นขายเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศ
ไอ้บ้ากาม
พูดทีละตัวเลยดีกว่า เทคโน เทคโนอาจจะเป็นพวกช่างกลไหม เรียนช่าง เทคโนโล โลก็น่าจะมาจากคำว่าต่ำ มีบางยีไหม สารสนเทศก็คือ การสื่อสาร พูดโดยรวมน่าจะเป็นการสื่อสารของ บางยีที่เป็นช่างกลต่ำ
แล้วจะไม่มีใคร